ดูออกนะว่าอยากถ่ายรูปกับเมีย ฮาน่าซึ้ง สิบห้า ปีขอบคุณแม่สามีที่รักและเอ็นดูชม ‘ฮิวโก้ ดีจนหาที่เปรียบมิได้ ความรักหอมหวานมานาน สิบห้า ปีสำหรับสาวฮาน่าทัศนาวลัย ทั้งโพสต์ภาพและข้อความขอบคุณสามี ‘ฮิวโก้ จุลจักรจักรพงษ์และแม่สามีนะครับ หม่อมราชวงศ์นริศลาจักรพงศ์อย่างสุดซึ้งว่า พี่สาวกับน้องชายหรือเปล่าพร้อมกับแท็กไปถึง ‘ฮิวโก้ และแม่สามีนะครับ สิบห้า ปีที่เราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกัน แม่ก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปเลย ขอบคุณที่รักและเอ็นดูลูกสะใภ้คนนี้นะคะ และขอบคุณคุณสาที่ตลอดมามีแต่ข้อดีมากกว่าข้อเสีย สามีหาที่เปรียบไม่ได้ ส่วนหนึ่งมาจากคุณแม่สาที่ให้ความรักอบรมเลี้ยงดูลูกชายให้เป็นสุภาพบุรุษ รู้จักรับผิดชอบชั่วดี แถมตาถึงอีกต่างหาก หนูจะพยายามเลี้ยงหลานของแม่ให้ดีที่สุดเช่นกันนะคะ ก่อนที่ฮาน่าจะโพสต์ภาพคู่กันโดย ‘ฮิวโก้ ยิ้มกว้างๆนะ แล้วก็เขียนว่าตาถึงนะเรา แล้วก็แอดไปถึง ‘ฮิวโก้ นั่นเองนะ แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าดูออกแหละว่าอยากถ่ายรูปด้วยกัน แล้วก็แฮชแท็กยิ้มกว้างขนาดนี้เมียสวยละสิ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน